ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาว โรงเรียนบ้านบางละมุง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 3 บริหารงานโดยนายสารทุนทิมาสาร ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบางละมุง ข้อมูลสถานศึกษา โรงเรียนบ้านบางละมุง เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เปิดทำการสอนเมื่อปีพ.ศ. 2464 โดยใช้ศาลาการประเรียนวัดบางละมุงเป็นสถานที่เรียน ใช้ชื่อว่าโรงเรียนวัดบางละมุง ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด 164 คน ข้าราชการครูทั้งสิ้น 9 คน คุณครูอัตราจ้าง 1 คน สภาพชุมชนมีลักษณะเป็นชนบท มีการประกอบอาชีพทั้งเกษตรกรรม อุตสาหกรรม ประมง และอาชีพรับจ้างทั่วไป จากการสำรวจนักเรียนรายบุคคลพบว่านักเรียนโรงเรียนบ้านบางละมุงไม่มีสารเสพติดและปลอดบุหรี่ทุกคน มาตรการที่ 1 มาตรการด้านการป้องกัน มีขั้นตอนในการดำเนินงานดังนี้ จัดตั้งคณะกรรมการการดำเนินงานโรงเรียนสีขาว โดยเน้นการวางรากฐานการป้องกันยาเสพติดและอบายมุข อาศัยความร่วมมือระหว่างเครือข่ายชุมชน ครอบครัว และโรงเรียน ประชุมผู้ปกครองทุกระดับชั้น และทำภาคีเครือข่ายระหว่างโรงเรียนใกล้เคียง เพื่อร่วมกันหาแนวทางในการป้องกันยาเสพติดทุกประเภท มีการจัดตั้งห้องเรียนสีขาวดีเด่น ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ที่มุ่งเน้นไปสู่การเป็นนักเรียนที่ห่างไกล และรู้ถึงพิษภัยของยาเสพติด รวมไปถึงระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนโดยคุณครูที่มีประสบการณ์ อีกทั้งมีการประสานความร่วมมือกับครูแด ครูตำรวจเพื่อปลูกฝังแนวคิดให้กับนักเรียน ห่างไกลจากยาเสพติด มาตรการที่ 2 มาตรการด้านการค้นหา
ประกอบด้วย 2.1 สถานศึกษามีแบบสรุปข้อมูลนักเรียนรายบุคคล เช่น การประเมิน SDQ และการเยี่ยมบ้านนักเรียนเป็นรายบุคคล 2.2 สถานศึกษามีการคัดกรอง จำแนก กลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ และกลุ่มค้า โรงเรียนบ้านบางละมุงได้ดำเนินการคัดกรองจำแนกกลุ่ม โดยครูที่ปรึกษา ดำเนินการคัดกรอง ส่งต่อยังหัวหน้าระดับชั้น รายงานให้ฝ่ายปกครอง และรายงานให้ผู้อำนวยการโรงเรียนทราบ 2.3 สถานศึกษามีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด และยาเสพติดในสถานศึกษาให้หน่วยงานต้นสังกัดทราบ และมีการรายงานในระบบขาทัศน์
มาตรการที่ 3 มาตรการด้านการรักษา โรงเรียนบ้านบางละมุงมีนโยบายในการบำบัดรักษา และส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุขหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มีการแต่งตั้งคณะกรรมการการค้นหา คัดกรองและบำบัดรักษานักเรียนกลุ่มเสี่ยง มีขั้นตอนการดำเนินงานบำบัดรักษา เพื่อเป็นสถานศึกษาปลอดยาเสพติดประจำปีการศึกษา 2566 อย่างชัดเจน โรงเรียนบ้านบางละมุงมีเครือข่ายในการบำบัดรักษา และส่งต่อโดยมีการสร้างภาคีเครือข่ายกับสาธารณสุข และสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครแหลมฉบัง มีการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา มีการแต่งตั้งคณะกรรมการการดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์และการกำหนดขั้นตอนการดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์ มีการบันทึกให้คำปรึกษาและการสรุปรายงานผลการดำเนินงาน มาตรการที่ 4 มาตรการด้านการเฝ้าระวัง จัดตั้งตู้เสมารักษ์และแพลตฟอร์มการร้องเรียนตู้เสมารักษ์ในระบบ รับข้อมูลร้องเรียน มีคณะกรรมการดำเนินงาน บันทึกการร้องเรียนปัญหายาเสพติด รายงานผลพร้อมดำเนินการแก้ไขปัญหา มีการกำหนดขั้นตอนการดำเนินงาน มีการบันทึกการรับเรื่องปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท มีการรายงานผลการแก้ปัญหาจากบันทึกข้อความเสมารักษ์ผ่านทางคลินิกเสมารักษ์โดยจะเรียกนักเรียนมาให้คำปรึกษา แนะนำ ปรับพฤติกรรมจากคุณครูประจำคลินิกเสมารักษ์และรายงานผลการดำเนินงานผ่านการประชุมประจำเดือน โรงเรียนบ้านบางละมุงมีการจัดตั้งชุมนุมเสมารักษ์ป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน และการทะเลาะวิวาท มีการดำเนินกิจกรรมชุมนุมเสมารักษ์ป้องกันปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน และการทะเลาะวิวาท มาตรการที่ 5 มาตรการด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนบ้านบางละมุงมีนโยบาย ยุทธศาสตร์ และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนมีคณะกรรมการดำเนินงานและห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนมีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ MOU กับภาคีเครือข่าย วัด ผู้ปกครอง สถานีตำรวจ และหน่วยงานสาธารณสุข โรงเรียนมีการดำเนินกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่าย โรงเรียนมีการกำกับ ติดตาม ประเมินผล และรายงานผลการดำเนินงาน